สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับผม วันนี้นะครับ อาศักดิ์จะพามาดูวิธีนะครับ เปลี่ยนยางยางรถนะครับ เปลี่ยนล้อรถนะครับ พอดีล้อมันรั่วนะครับ ดูครับ เดี๋ยวให้ดู นะครับ ล้อมันรั่วนะครับ ดูท่านก็เห็นครับว่าล้อมันรั่วนะครับ อ่ะ เนี่ยครับลมมันหมดล้อมันรั่วไม่รู้โดนอะไรแทงนะครับ ผม อ่ะบางท่านถามมาว่าเดี๋ยวถามอีกเดี๋ยวมีดราม่าอีกว่า ทำเพจการเกษตรเกี่ยวอะไรกับรถรถยนต์นะนะ ก็คือ รถทุกคนนะครับต้องใช้รถนะครับ ไม่ว่าภาคเกษตรนะครับ หรือว่าภาคไหน เพราะนั้นคนทำเกษตรก็ต้องใช้รถเช่นกันนะครับเพราะนั้นนี่คือความรู้นะครับ ที่เราต้องควรรู้เอาไว้นะครับ บางท่านเป็นผู้ชายก็ยังไม่รู้อะไรหรอกครับ เรื่องแบบนี้ทำเกษตรอย่างเดียว ขับรถยังไม่เป็นก็มีนะครับ แต่ถ้าท่านเจออุบัติเหตุที่ว่า ยางรั่วนะครับ บนท้องถนนอะไรก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวท่านท่านตามทำตามอาศักดิ์เลยนะครับ อันนี้ก็คือผมว่าเป็นประโยชน์ต่อท่านนะครับ ถ้า ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูนะครับขั้นตอนแรกนะครับ เราเอาประแจออกมานะครับ ประแจนี่มาขันก่อนนะครับ เราอย่าใช้ ยกขึ้นมาก่อนนะครับ เราต้องขันด้วยประแจก่อน เพราะว่าก่อนเดี๋ยวยกขึ้นมาแล้วล้อมันจะฟรีนะครับ มันจะหมุนเราจะขันไม่ได้จะคลายน็อตก่อนนะครับ ไม่ไม่ใช่ขันอย่างเดียวเราคลายน็อตก่อน เราคลายน็อตก่อนนะครับ คลายก่อนอย่าเพิ่งขันน็อตออกนะครับ คลายก่อน อ่ะ คลายให้หลวมๆนะครับ เดี๋ยวพอ อ่ะ พอ เนี่ยครับก็คลายน็อตไปก่อน เดี๋ยวพอเรายกขึ้นมาเนี่ยเราจะขันได้ง่ายนะครับจะเปลี่ยนได้ง่ายดีครับผม อ่า คือเราต้องเปลี่ยนใส่ยาง ใส่ยางอะไรนะเขาเรียกยางอะไหล่ก่อนนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ยางอะไหล่นะครับ เดี๋ยว เราก็ไป เราก็นำรถไปร้านซ่อมร้านปะยางไม่ได้นั่นเองครับผม แต่ถ้าท่านใส่อะไรปุ๊บเนี่ย ท่านสามารถพาไปร้านปะยางได้นะครับ ไม่รู้ว่าสักเปรียบอะไรมานะครับ แล้ว มันก็ ต้องไปเหยียบสักอย่างนะครับ ถ้าไปเหยียบมันไม่เป็นอย่างนี้หรอกครับ อ่าคราวนี้ พอเราขันน็อตทุกตัวคลายเลยนะครับ อ่าวันนี้ฝนตกนะครับ ฝนตกแรงมากเลยครับ เลยเสียงฝนแทรกเข้ามานะครับ อันนี้คือ คือ อันนี้คือเย็กนะครับหรือแม่แรงนะครับ อาจจะเรียกเย็กนะครับแต่มันคือแม่แรงเอง เราต้อง ทำการหันแม่แรงนะครับเพื่อที่จะยกล้อให้สูงขึ้นมาเพื่อเราจะถอดล้อได้นะครับผม อันนี้เป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ ที่เราต้องทำนะครับ อ่าแต่ละท่านใช้ไม่เหมือนกันนะครับ บางท่านใช้เย็กอีกแบบหนึ่ง บางท่านใช้เย็กอีกแบบนึงนะครับไม่เหมือนกัน ครับ อาจจะก็ทำการ วางเย็กเข้าไปนะครับ อ่านะครับเมื่อ ล้อมันยก ประมาณนี้แล้วนะครับคราวนี้เราก็สามารถ สังเกตดูนะครับว่าข้างล่างเนี่ยครับ ล้อมันยกขึ้นสูงยังนะครับพอยกขึ้นสูงแล้วนะครับ แต่มันหมุนไม่ได้นะเพราะเราดึงเบรกมือไว้นะครับคราวนี้เราก็ทำการ เอาล้อสเปรย์ลงมานะครับไปดูกันครับผม ครับการเอาล้อสเปรย์ลงมานั้นครับ เราต้องประกอบนี่ก่อนนะครับ มันของและแต่ยี่ห้อไม่เหมือนกันนะครับแต่นี่ก็ของรถคันครบของผมก็ ประกอบตรงนี้แล้วก็ขันน็อตนะครับขันน็อตนิดนึง เพื่อความแน่นๆนะครับให้มันแน่นหน่อยนะครับ ประกอบลงอย่างนี้นะครับ ก็ประกอบเข้าไปครับผม อ่ะ อย่าลืมเอาหัวอันนี้ไว้ข้างข้างนอกสุดนะครับใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไป นะครับ นี่คือสระอำ ใส่ดอเด็กเข้าไป ดออัม ดำนะครับนี่คือสระอา ใส่มอม้าเข้าไป มออามานะครับอ่ะ เมื่อใส่น็อตเสร็จนะครับเราก็ประกอบเข้ากับตัวนี้นะครับผม ประแจที่เราขันเมื่อกี้ครับมาใส่กันท้ายมันครับอ่ะคราวนี้เราก็แยงนะครับ มันจะมีช่องของมันอยู่นะครับ สอดเข้าไปนะครับเพื่อที่จะ เอาไฟฉายเลยลูกไป ตาเลยไม่เห็นแล้วพอแก่นะครับเดี๋ยวลูกเอาไฟฉายแป๊บนึงครับ อย่าลืมนะครับอุปกรณ์ติดรถเราไปไหนนะครับพวกนี้ต้องมีนะครับพวก ล้อสเปร์และพวกน็อตขันประแจพวกนี้ต้องมีนะครับแล้วก็ ไฟฉายนะครับอย่าลืมนะครับเผื่อกลางค่ำกลางคืน นะครับ อุบัติเหตุยางแตกและสเมนแตนนี่มันเกิดขึ้นได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับถ้าเราใช้รถ อาจจะยางบวมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เราขับขี่ไปอันตรายเลยนะครับเราต้องใช้ล้อยางสเปรย์นะครับ ต้องใช้ยางอะไรนะครับ ใช้ยางอะไร เราเอาเอาของสกปรกก่อน ก็ให้ อ่ะ ถือไว้พอได้ล้ออะไรมาแล้วนะครับ แล้วก็ทำการถอดสิครับรออะไรถอดยางเก่า ถอดล้อนี้ออกให้ได้นะครับ น็อตอย่าทำให้หายนะครับ เดี๋ยวจะเป็นอะไรครับ อ่ะ ถอดมาล้อละตัวแล้วใส่แล้วก็ไปต่อนะครับ แล้วเธอก็ร้องอ๋อ ก็ไหนว่าเป็นคนบ้า นี่สมัติ อ่ะ บ้าก็ว่าสิวะ ถึงจะบ้าแต่ว่าไม่โง่ นะครับมีเพลงของแอดคาราบาวนะครับของคนบ้านะครับที่เขา รถ ยางแตก ไป ไปแตก ไปแตกอยู่ข้างโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ คนบ้าบอกให้เอาน็อตให้เอาน็อต น็อตละตัวมาใส่นะครับเพราะว่าน็อตเขาทำตกท่อไป แล้วก็ถามคนบ้าว่าเอ้าไหน ก็เป็นคนบ้าไงแต่เขาบอกว่าฉันแค่บ้าฉันไม่ได้โง่ ฉันแค่บ้านะครับแต่ฉันไม่ได้โง่ก็บอกเงี้ย ฉันเป็นคนบ้าแต่ฉันสติไม่ดีนะครับ แต่ฉันเป็นคนสติไม่ดีนะครับแต่ฉันไม่ใช่คนโง่นะครับ เห็นไหมครับคราวนี้นะครับเราพอเรา พอเราลักษณะนี้นะครับ เราก็เช็คนะครับเช็คล้อของเราได้เลยครับว่า มันเป็นไงบ้างแน่นหรือเปล่า ช่วงล่างกำลังดีเลย นะครับคราวนี้เราก็มาใส่ครับมาใส่ล้อล้อยางอะไหล่ลงไปนะครับ นะครับเมื่อเรา ทำการนะครับ ขัน แม่แรงขึ้นไปในที่ที่ที่ควรเลยนะครับผม แล้วเราก็เอามาใส่เลยครับ ควรระมัดระวังนะครับ ใส่ได้แล้วครับ อ่าคราวนี้เรามาใส่น็อตกลับนะครับผม ใส่น็อตกลับในยางสเปรย์ในยางอะไหล่เข้าไปนะครับ คราวนี้พอเราใส่เข้าไปนี่เราหมุน หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ เราใส่ทะแยงนะครับใส่ทะแยงขันน็อตทะแยงนะครับ จากล้อน็อตจากน็อตนู้นแล้วมาน็อตนี้ต่อนะครับ ขันน็อตทะแยงนะครับเพื่อที่จะหัน ล้อทั้งหมดนี้ให้เข้าไป ในทิศทางเดียวกันก่อนนะครับ ขันทะแยงเข้าไปครับ พอท่านขันเสร็จท่านสามารถที่จะ นำรถไป ร้านช่างอาจจะร้อยกว่าโลหรืออาจจะสองสามโลหรือแล้วแต่ ก่อนท่านจะถึงร้านช่างทำการปะยางนะครับผม ท่านต้องมั่นใจด้วยนะครับว่ายางอะไหล่ของท่านนั้นนะครับ ยังมีคุณภาพอยู่นะครับ ปัจเจคันเจ ปัจเจตรงนี้เราขันตามเข็มนาฬิกานะครับตอนนี้เราไม่ทวนเข็มนาฬิกาแล้วนะครับ ขันทะแยงนะครับอย่าลืม ขันทะแยงเพื่อจะให้ล้อมันได้เข้าไปเรียดทั้งสามฝั่ง ทั้งหมดเท่าๆกันนะครับเราอย่าลืมนะครับเราต้องขันทะแยงก่อน ไม่ว่าท่านหญิงท่านชายนะครับ พอท่านเจอปัญหาอย่างนี้ท่านอย่าลืม อย่าลืมนะครับ ท่านต้องแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้อย่างเดียวนะครับผม นะครับขันให้แน่นนะครับ ขั้นแรกก็คือขันให้มันตึงมือก่อนนะครับท่าน ท่านอย่าไปขันให้ ให้มันตึงมือก่อนอย่าขันให้เรียบก่อนนะครับ เพื่อที่ว่ามันน็อตทั้งหกตัวนี้จะได้เข้าเข้ากันนะครับ แต่รถบางคันนี่ที่ใช่รถเก๋งเนี่ยน็อตก็แค่สี่ตัวนะครับ
ศูนย์เก้าศูนย์ สี่เก้าห้า ศูนย์ศูนย์เจ็ดห้า สาขาสะบ้าย้อยศูนย์เก้าศูนย์
อ่าบาง
สี่เก้าห้า ศูนย์ศูนย์เจ็ดหกสาขาเทพาศูนย์เก้าศูนย์
บางรุ่นสี่ตัวบางรุ่นห้าตัว บางรุ่นหกตัวนะครับ พอเสร็จตั้งขนาดนี้นะครับเราก็เอายางเอาเราเราก็เอาลงนะครับ อาศักใช้แม่แรงสองตัวนะครับ พอตาเอาลงนี่เอาลงง่ายนะครับผมบอกให้ เพราะมันเบานะครับ อ่ะ พอตอนเอาเอาลงนี่เอาลงง่ายมากเลยครับ มันจะไม่หนักเหมือนตาขึ้นนะครับ ใส่เสื้อที่ว่าลุ้นเนี่ยตรงนี้ตรงนี้แบบ นี่ทำไม อ่าเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย คราวนี้ก็เก็บยางเก็บพวก เครื่องมืออุปกรณ์แล้วครับ แล้วก็ยกยางที่ยางที่ว่านั่นขึ้นรถเลยครับ เพื่อจะไปทำ ต่อไปสถานีต่อไปก็คือร้านนะครับ ซ่อมยางอะไหล่นะครับผม ร้านซ่อมยางนะครับผม อย่าลืมนะครับ ยางอะไหล่ท่านก็อย่าลืมบอกช่างด้วยนะครับ ว่าให้เติมลมให้เต็มนะครับ บางทีท่านไม่ได้ใช้นานนะครับดูมันยางมันลมมันน้อยนะครับ ท่านก็ใส่ลมให้เต็มไว้เลย นะครับ เพื่อที่ว่าท่านจะเกิดอุบัติเหตุ หรือว่าเกิด ยางรั่วครั้งต่อๆไปนั้นนะครับ ท่านจะได้มียางอะไหล่ไว้ใช้นะครับ ผม อย่าลืมบอกช่างครับเดี๋ยวช่างก็ลืม ว่าให้เดินลมยางอะไหล่ด้วยนะครับ เจรถนะลูกครับเจรถเจรถรถ
เยอะเยอะเลย
เจรถอยู่ข้างบนอยู่ในมันแกไหนไปนะมันมันกันแกรถ
ไม่มีคำที่ด้วย
นี่ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไป ยังไงคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับครับ สวัสดีครับผม อย่าลืมนะครับ ฝากช่องอาศักดิ์นะครับ ฝากช่องสวัสดิ์แฟมิลี่ไว้ในใจทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ